บอกว่ามันยังไม่ถึงเวลา ก็ยังไม่ถึงเวลา ห้ามมีแฟน เรียกใครเบบีอะ
แฟนเนี่ยค่ะแม่
แฟน ลูกพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าแฟน
เอ้าหนูผิดอะไรอ่ะ
ผิดที่ลูกมีแฟนไงคะ
เอ้าก็ตอนมปลายแม่บอกว่าถ้าบรรลุนิติภาวะหนูมีแฟนได้
แต่ตอนนี้ลูกยังใส่ชุดนักเรียนนักศึกษาอยู่เลยอะ
เอ้าให้หนูทำไงอ่ะ
แม่บอกว่ามันยังไม่ถึงเวลา ก็ยังไม่ถึงเวลา ห้ามมีแฟน ยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้เลยอะ
ตัวเอง อ๋อแม่สวัสดีค่ะนี่ เบสแฟนหนูค่ะ
ไม่ นี่ นี่คืออะไรลูก
ก็แฟนไงแม่
แฟนครับ
ลูกมีแฟนไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้อะแม่นี่ทำงานแล้วนะทำงานเลี้ยงตัวเองได้แล้วแม่
นี่พอลูกมีแฟน ลูกก็เสียการเสียงานพากันมั่วพากันซั่วหมดและสำคัญคือ เดี๋ยวก็เอาเงิน